ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาทุกๆท่านค่ะ ค่ะ วันนี้ก็เป็นเช้าวันเสาร์นะคะ วันนี้ก็พบกับนิตยาบอนสีเช่นเคยค่ะ วันนี้นะคะ นี่ก็หาไม้หาบอนสีสวยๆมาให้ เอฟ ซี ได้เลือกซื้อเลือกชม อีกเช่นเคยนะคะ ค่ะ ก่อนอื่นนี่แจ้งการจัดส่งนะคะ นี่จะส่งทางไปรษณีย์ให้นะคะ ถ้าจะส่งนะคะ มาเหมาแบบโอนที่ห้าสิบปลายทางเจ็ดสิบนะคะ ช่องทางการติดต่อเดี๋ยวนี้จะขึ้นเบอร์โทรไว้หน้าจอ เบอร์โทรสามารถแอดไลน์เพื่อนๆได้เลยค่ะ ค่ะ มาดูกันค่ะว่าวันนี้นิดมีม้ามีบอนสีอะไรมาให้ เอฟ ซี ได้เลือกซื้อเลือกชมกันบ้าง เริ่มจากนี่เลย อันนี้นะคะ ม้าอยู่ในกระถาง ห้าจุดห้า นิ้วนะคะ หลวงพ่อพูนนะคะ สวยๆเลยนะคะ หลวงพ่อพูนนะ นี่นะคะ สวยมากเลยนะคะ เพื่อนๆเนาะ เป็นฟอร์มกอนะคะ เพื่อนๆ หลวงพ่อพูน นี่นะคะ ไม้อยู่ในกระถาง ห้าจุดห้า นิ้ว เอาไปแบ่งในราคา หนึ่งร้อยบาทนะคะ หลวงพ่อพูนนะคะ หนึ่งร้อยบาทเนาะ ทั้ง ทุกกระถางเลยนะคะ สวยๆ กระถางละ หนึ่งร้อย เพื่อนๆนี่นะ ทำฟอร์มสองกระถางหรือว่ากระถางเดียวก็ได้นะคะ นี่เลย เป็นฟอร์มสวยแล้วนะ เพื่อนๆต้องการฟอร์มเนาะ รับรองว่าเนาะสวยค่ะ กระถางละ หนึ่งร้อย เท่านั้นนะคะ อันนี้เป็นกริดปราบศัตรูนะคะ กริดปราบศัตรูพ่าย ไม้อยู่ในกระถาง ห้าจุดห้า เช่นกันนะคะเนาะ สีน้องก็จะประมาณนี้นะคะ ดำแดงนะคะ ก้านกระดำนะคะ นี่เลย เอาไปกระถางละ หนึ่งร้อยบาทนะคะ ไม้กระถาง ห้าจุดห้า นิ้วนะ อันนี้นิดได้มาในนามลูกไม้นะคะ เนาะ สวยๆเลย นี่นะคะ หนึ่งร้อยบาทเช่นกันนะคะเนาะ นี่นะคะ หนึ่งร้อยบาทลูกไม้นะคะ อันนี้จะเป็นมณีจันทร์ เนี่ยหลอดใหม่น้องก็มาแล้วนะคะ มณีจันทร์นะคะ ก็เอาไปที่หนึ่งร้อยบาทนะคะ มณีจันทร์ อืม อันนี้เป็นงาน อ่า ห่อตุ้ม ถนอมใบให้นะคะเนาะ อันนี้ อ่า นิดเอามาลงนะคะ เป็นฟอร์มกอเลยนะคะ เป็นเอามาปลูกไว้ข้างนอกนะ ในกล่องเนี่ยใบช้ำฉานะคะ แต่ว่านี่นะคะ น้องก็กัดสีมาแล้ว ไม้ก็นี่นะคะ อันนี้ฟอร์มสวยมาก นิดว่าจะใส่กระถาง แต่ว่า ไม่ได้ใส่เนาะ อ่ะเพื่อนๆรับนะคะ นิดขุดให้ทั้งกออย่างนี้เลยนะคะเนาะ นี่เลย อันนี้เป็นฮกหลงนะคะนะ ฮกหลงฟอร์มกออย่างเงี้ยนะคะ นิดอ่า ห่อตุ้มถนอมใบให้นะคะ ห่อตุ้มถนอมใบให้นะคะเนาะ เออ นี่เลย เอาไปในราคา อ่าอันนี้ขอที่ หกสิบบาทนะคะสวยๆกอนี้เอาไปที่ห้าสิบบาทนะคะเนาะนี่เลย แล้วก็จะมี หงสุวรรณเอาไปที่ สี่สิบบาทนะคะ มัคควาลังสรรค์ก็สี่สิบบาทนะคะ กวนอิมนี่เลยนะคะกวนอิม ก็เอาไปที่ สามสิบบาทนะคะกวนอิมเนาะ เออมาที่สีสดใสดีกว่าอันนี้จะเป็น อ่าอัปสรสวรรค์นะคะอัปสรสวรรค์ มีสองต้นในหนึ่งกระถางนะคะเอาไปที่หนึ่งร้อยบาทนะคะอัปสรสวรรค์ อันนี้ชายชน ชายชนที่สำคัญน้องก็ให้หน่อมาแล้วนะคะในเล็กๆเนาะ หน่อเขานะคะเนาะนี่เลยนะ อันนี้ต้นแม่เขานะชายชนสวยมาก น้องก็ ยุบไปครึ่งกระถางแล้วนะคะเนาะ เดี๋ยวนี้เติมดินให้นะคะลองก้นไปเนาะ อ่ะมีหน่อแล้วด้วยเอาไปที่หนึ่งร้อยบาทนะคะ อ่า แล้วก็จะมี ทรัพย์เจริญนี่เลยนะคะสวยๆทรัพย์เจริญไม้กระถาง ห้าจุดห้า เช่นกันนะคะหนึ่งร้อยบาท แล้วก็จะมีเดี๋ยวไปทางนู้นนี่นะคะทรัพย์เจริญเนาะฟอร์มกอเลยสวยๆเลยนะคะ ก็เอาไปที่หนึ่งร้อยบาทนะคะทรัพย์เจริญนะดูนะคะ หนึ่งร้อยบาท อันนี้จะเป็นอุทยานหลวงอุทยานหลวงราชพฤกษ์นะคะหนึ่งร้อยบาท อันนี้เป็นเกสรภูมิรินทร์หนึ่งร้อยบาท มังเกิดเก้าเอาไปที่หนึ่งร้อยบาทนะคะมังเกิดเก้า อันนี้จะเป็น ดารานพรัตน์ไม้กระถาง ห้าจุดห้า ทั้งนั้นเลยนะคะ หนึ่งร้อยบาทนะคะ นี่เป็น แม่ฟ้าหลวง มีหน่อแล้วนะคะหนึ่งร้อยบาทนะคะแม่ฟ้าหลวงเนาะสวยๆอย่างนี้เลยนะคะ หนึ่งร้อยบาท อ่ะแล้วก็นี้ก็ ฝากอโกนิมาไว้ด้วยนะคะเนาะ แดดมาแล้ว อ๋อ เริ่มจากอันนี้ก่อนก็ได้ค่ะอันนี้น้องชื่อ หูช้างด่างเหลืองนะคะไม่ใช่ตระกูลอโกนิมาเนาะเป็นหูช้างด่างเหลืองนะคะต้นนี้ ไม้กระถางห้านิ้วนะคะ นี่นะคะหูช้างด่างเหลืองสวยนะคะเหลือง ด่างมาประมาณนี้นะคะอ่ะ ไม้กระถางห้านิ้วนิดแบ่งที่หนึ่งร้อยบาทนะคะ อันนี้เป็นฟิโลนะคะสวยมากด่างเหลืองนะคะ นะคะ ดูรากเขานะคะเนาะ ฟิโลก็เอาไปที่หนึ่งร้อยบาทนะคะ อันนี้จะเป็นรับเงินรับทองนะคะอันนี้เป็นฟอร์มกอ สองต้นนะคะอันนี้เนาะไม้กระถาง ห้าจุดห้า นิ้วนะคะ รับเงินรับทอง ก็เอาไปที่หนึ่งร้อยบาทนะคะ ต้นเดียวก็จะประมาณนี้ค่ะใหญ่แล้วนะสวยเลยนะคะ รับเงินรับทองนี่นะคะแดดมาแล้วหนึ่งร้อยบาท อันนี้ก็จะเป็น Super Red ขาวๆนี่หลอดใหม่กำลังกลางนะคะเนาะ นี่นะ Super Red นะคะหนึ่งร้อยบาทนะคะ Super Red นะ นี่เลยสวยเลยนะคะเนาะ อ่า อันนี้ก็จะเป็น อัญมณีสามสีมีสองต้นเหมือนกันนะคะหนึ่งร้อยบาทนะคะ อัญมณีสามสี เอ้ยไม่ใช่อ่า อัญมณีสีแดงอันนี้อัญมณีสีแดงนะคะเนาะอัญมณีสีแดง หนึ่งร้อยบาทนะคะ อันนี้อัญมณีสามสี อ่า ไม้กระถาง ห้าจุดห้า รออีกหน่อยนะคะเนาะ แต่น้องก็ให้ลากมาเต็มแล้วนะคะแม่ค้าเพิ่งอัพกระถางเนาะเมื่อวานนี้เอง เนาะกระสุกสมใจปองเดี๋ยวรออีกสักคลิปหน้าก็ได้นะคะเดี๋ยวนิดมาแบ่งเนาะอันนี้ก็จะมีอัญมณีอ่าอันนี้เป็นอัญมณีสีแดงกระถางละหนึ่งร้อยนะคะรับเงินรับทองแล้วก็ Super Red นะคะเนาะ เพื่อนสามารถ call หรือว่า add ไลน์ ดูต้นจริงก่อนรับได้เลยนะคะ ค่ะแล้วก็อันนี้ จะเป็น สวยๆเลยนะคะเนี่ยเป็นกอเลยอันนี้จะเป็น พระนารายณ์นะคะ พระนารายณ์นะนี่เลยหนึ่งร้อยบาทนะคะพระนารายณ์เนาะ ฟอร์มก็ประมาณนี้นะคะพระนารายณ์ เอาไปที่หนึ่งร้อยบาทนะคะพระนารายณ์ อันนี้จะเป็นหงส์เหมราช หนึ่งร้อยบาท อึ๊บอันนี้อะไรอ่ะ อ๋ออันนี้เป็นนาคราชนะคะนี่เลยนาคราชนะคะ ก็ไปที่หนึ่งร้อยบาทนะคะ อันนี้จะเป็น หยกกำมะหยี่นะคะหยกกำมะหยี่เอาไปที่หนึ่งร้อยบาทนะคะหยกกำมะหยี่ หลวงราชเสน่หาหนึ่งร้อยบาทนะคะหลวงราชเสน่หาสวยๆเลย พระนางสุจิตาหนึ่งร้อยบาทนะคะพระนางสุจิตา อันนี้ปีกหงนะคะปีกหง สวยๆเลยปีกหงเอาไปที่หนึ่งร้อยบาทนะคะปีกหงนะ ปีกหงหนึ่งร้อย อันนี้จะเป็นเจ้าสาว เจ้าสาวก็เอาไปที่หนึ่งร้อยบาทนะคะ เจ้าสาว สวยๆเลย อันนี้จะเป็น ดงกวนอิมเลยนะคะ กวนอิม ฟอร์มประมาณนี้นะคะ เอาไปที่หนึ่งร้อยบาทนะคะ กวนอิมหรือสหเดชะนะคะเนี่ย อืม นี่นะคะ เป็น ไม่กวนอิมก็สหเดชะเนาะ ใบกว้างสะโพกก็กว้างงี้นะคะ เพื่อนๆเนาะ นี่นะคะ ก็จะต่างกันนะ เพื่อนๆเลือกได้เลยนี่เลย เอาไปฟอร์มละหนึ่งร้อยบาทนะคะ มีมีเยอะเลยนะคะ กวนอิมเนาะ เพื่อนๆไปทำฟอร์มได้เลยนะคะ หนึ่งร้อยบาท อืม อันนี้สวยมากเลยนะ เพื่อนๆ เดี๋ยวยกให้ดูนะ อ้าว ใบเกี่ยวกัน อันนี้เป็นพระนารายณ์กับกวนอิมนะคะ ดูฟอร์มเขานะ โอ้ สวยมากเลยค่ะเพื่อนๆเนาะ พระนารายณ์กับกวนอิมมีสีแดงกับสีขาวตัดกันเลยนะคะ เพื่อนๆเนาะ ฟอร์มนี้ เอาไปที่หนึ่งร้อยบาทนะคะ สวยๆเลย โอ้ ดูกวนอิมแผง นี่เลยนะคะ พระนารายณ์กับกวนอิมนี่ทำไว้ มีกี่กระถางเนี่ยนะคะ ดูกวนอิมต้นนี้นะคะ เนาะ อันนี้แบ่งที่ฟอร์มละหนึ่งร้อยหรือว่าเพื่อนๆชอบ กวนอิมเป็นฟอร์มอย่างเดียวก็ได้นะคะ นี่เลย ให้หน่อมาเต็มแล้วนะคะ หนึ่งร้อยบาทนะคะ เพื่อนๆเนาะ เลือกได้เลยนะคะ อันนี้จะเป็นไม้เก่าไม้โบราณนะคะ นี่เลย สวยๆเลยมีสองอย่างนะคะ ในหนึ่งกระถางนะ ดูนะคะ ฟอร์ม สวยมาก ดูฟอร์มเขานะคะเนาะ สวยๆเลยนะคะ นี่เลยนะคะ เอาไปฟอร์มละหนึ่งร้อยบาทนะคะ แล้วก็จะมีม่านนางพิมพ์ ม่านนางพิมพ์ก็เอาไปที่หนึ่งร้อยนะคะ มีจำนวนนะคะ ม่านนางพิมพ์เนาะ สวยๆเลยนะคะ นะคะ อันเนี้ยดูไม้เก่าไม้โบราณนะคะ นี่ก็อีกฟอร์มนะคะ หนึ่งร้อยบาทนะคะ เพื่อนๆเนาะ มีจำนวนเลยค่ะ มาต่อด้วยนี่เลย อุสามณีนะคะ ไม้กระถาง ห้าจุดห้า ก็เอาไปที่หนึ่งร้อยบาทนะคะ อุสามณี อันนี้จะเป็นซับพนมนะคะ นี่เลยซับพนม ก็เอาไปที่หนึ่งร้อยบาทนะคะ ซับพนม อันนี้จะเป็น พันท้ายนรสิงห์นะคะ พันท้ายนรสิงห์ ก็เอาไปที่หนึ่งร้อยบาทนะคะ พันท้ายนรสิงห์ อันนี้ก็ชายชนเหมือนกันนะคะ อันนี้ก็จะป้ายมาประมาณนี้นะคะ ชายชนเนาะ มีสองต้นในหนึ่งกระถางนะคะ เอาไปที่หนึ่งร้อยบาทนะคะ ชายชน อันนี้จะเป็นอ่า สายพระเนตรนะคะ ก็เอาไปที่หนึ่งร้อยบาทนะคะ สายพระเนตร แล้วก็จะมีอันนี้จะเป็นอ่าชินบัญชร ชินบัญชรก็เอาไปที่หนึ่งร้อยบาทนะคะ ฟอร์มกอนะคะดูนะ นี่เลย หนึ่งร้อยบาทนะคะ ชินบัญชรนะคะ สวยๆเลยนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ นิตยานะคะก็หาไม้หาบอนสีสวยๆมาให้ เอฟ ซี ได้เลือกซื้อเลือกชมได้ประมาณนี้ค่ะ เอฟ ซี ท่านไหนสนใจก็โทรติดต่อสอบถามพูดคุยกันได้นะคะ เพื่อนๆที่เข้ามาแล้วก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือนคลิปต่อๆไปให้กับช่องนิตยาบอนสีด้วยนะคะ เพื่อนใหม่ที่เข้ามานี่ก็ขอฝากกดติดตามช่องนิตยาบอนสี ด้วยนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ